บัวลอยก็ลงสู่ทะเลจีนใต้ เวลาลงสู่ทะเลจีนใต้นี่เป็นแหล่งพลังงานนะครับความอุ่นของทะเลก็จะเติมพลังงานนะตัวเองก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับหมุนเร็วขึ้นก็จะเป็นพายุไต้ฝุ่นนะอย่างที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานมา จากนั้นนะมันก็จะทำให้ ทำให้มรสุมบ้านเรานี่กำลังแรงขึ้นนะในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก คือวันนี้เป็นต้นไปนะก็มีผลทำให้ลมมรสุมกำลังแรงในภาคอีสานนะครับแล้วพอตัวบัวลอยมาเสริมอีกก็จะทำให้ภาคเหนือฝนในภาคเหนือจะตกมากขึ้นนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดก็เริ่มละชิมลางก่อนเลยครับว่าระดับน้ำทะเลหนุนสูงมาบวกกันกับน้ำเหนือที่มาถึงพอดีพอดีเลยครับต้องระมัดระวังเรื่องคันกั้นน้ำล่ะครับเพราะว่าคันกั้นน้ำมันชุ่มฉ่ำอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆแล้วนะครับนะที่ว่ามีน้ำมากนะครับแล้วน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกนะปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นระดับน้ำก็จะสูงขึ้น
พายุจะยังไม่จบใช่ไหมคะอาจารย์คะอีกหนึ่งลูกที่อาจารย์บอกว่าก็ก่อตัวขึ้นแล้วแล้วก็ต้องรอติดตามทิศทางต่อไปนะคะลูกใหม่นี้แนวทางเนี่ยจะเคลื่อนไปทางไหนแล้วก็สภาพความรุนแรงนี้จะเป็นประมาณการได้ระดับไหนคะอาจารย์
ยัง ครับ
อย่างพายุบัวลอยเนี่ยตอนนี้ก็เป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะคะศูนย์กลางอยู่ตรงไหนและเส้นทางมายังไงคะอาจารย์ชวลิตคะ
ครับ เอ่อตัว บัวลอยนะบัวลอยนี่ผ่าน ผ่านเมืองหลวงอะครับเมืองหลวงของฟิลิปปินส์มานะครับก็มะนิลานะอยู่ตรงมะนิลาเลยนะตอนนี้เลยมะนิลามาแล้วมะนิลานี่ก็เกิดความเสียหายเนื่องจากลมแรงมากลมแรงมากแล้วฝนก็ตกหนักมากนะครับ เอ่อแต่ที่เวลาอยู่ที่มะนิลานี่ยังไม่เป็นไต้ฝุ่นนะครับก็เป็นพายุโซนร้อนแต่พายุโซนร้อนบริเวณนั้นก็เตรียมจะเป็นไต้ฝุ่นอยู่แล้วนี่ก็จะแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นมะนิลาวันนี้นะฮะก็หนักมากเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับแล้ววันนี้เองก็ ตัวบัวลอยก็ลงสู่ทะเลจีนใต้ เวลาลงสู่ทะเลจีนใต้นี่เป็นแหล่งพลังงานนะครับความอุ่นของทะเลก็จะเติมพลังงานนะตัวเองก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับหมุนเร็วขึ้นก็จะเป็นพายุไต้ฝุ่นนะอย่างที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานมาครับว่าตอนนี้เป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะลงสู่ทะเลจีนใต้ก็ รวมพลังให้สูงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นนะความเร็วก็จะเร็วขึ้นแล้วก็จะดึงความชื้นจากทะเลมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยครับก็จะเป็นไต้ฝุ่นนะครับไต้ฝุ่นระดับหนึ่งนะฮะก็ยังดีที่ว่าในทะเลจีนใต้นี่พลังงานยังมีไม่มากเหมือนในแปซิฟิกนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นไต้ฝุ่นระดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องวันที่นี้นะบ่ายวันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็เป็น ไต้ฝุ่น นะพายุไต้ฝุ่นคราวนี้ ก็อยู่ที่ว่าคนเวียดนามเนี่ยการไปขึ้นฝั่งนี่คราวนี้ขึ้นเมืองหลวงเลยนะครับทางทิศใต้นะเมืองเมืองทันหวานะทันหวาทางทิศใต้ของ กรุงฮานอยนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยครับ ทางจริงๆก็ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดตอนเย็นๆนะถึงวันที่ยี่สิบแปดทั้งวันนะครับกรุงฮานอยก็จะเจอกับพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่งนะครับไต้ฝุ่นระดับหนึ่งก็ก็หนักอยู่นะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอันนี้ก็จะทำให้ฝนตกหนักลมแรงด้วยฝนตกหนักด้วยที่นครหลวงนะกรุงฮานอยครับคราวนี้ก็ลมเย็นยังมีนะครับความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็ยังพัดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีกำลังมากพอเวลามาปะทะกันนะก็จะทำให้ เวลาจากเวียดนามมาลาวเนี่ยครับดีเลยฮะจะทำให้กำลังอ่อนลงอ่อนลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับไต้ฝุ่นระดับหนึ่งจะกลายเป็นพายุโซนร้อนพอข้ามแดนเข้าลาวได้ก็กลายเป็น depression เลยนะครับเพราะว่า ความเย็นนะความ ความเย็นจากประเทศจีนมาช่วยคนลาวไว้นะครับเพราะฉะนั้นลาวไม่ว่าจะเป็นนครหลวงเวียงจันทร์นะขึ้นไปถึงวังเวียงขึ้นไปถึง ตัวหลวงพระบางนะพอถึงหลวงพระบางปุ๊บก็จานบินก็แตกกระจายอีกเลยครับก็สลายตัวนะสลายตัวที่หลวงพระบางหลวงน้ำทาก็จะเป็นวงรอบๆนะครับที่จะทำให้ได้ มีฝนตกนะครับก็เป็นหย่อมๆแล้วครับคราวนี้เพราะว่าจานบินแตกนี่ก็เป็นชิ้นนะชิ้นขอบจานบินบางอันก็คงบินมาลอยหลุดหลุดลอยมาถึงแม่สายนะครับที่น่าห่วงก็คือแม่สายน้ำเยอะอยู่แล้วนะครับแม่สายนี่หมายถึงว่าก็จะตกอยู่ในพม่านะตกอยู่ในพม่าแต่ว่าน้ำ บนลุ่มน้ำแม่สายก็จะไหลมาน่าจะล้นตลิ่งแม่สายนะครับใน ช่วงวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วก็หนึ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนแม่สายก็ต้องระมัดระวังนะครับ ที่ตัวแม่น้ำกกเองก็น่าจะมีชิ้นส่วนของจานบินมาตกอยู่บ้างนะฮะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ตัวแม่น้ำกกนี่ขึ้นสูงนะครับก็ ตอนล่างๆที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเลยจากอำเภอเมืองลงไปนะครับก็คงจะต้องระมัดระวังเรื่องน้ำล้นตลิ่งไว้ด้วยนะครับในช่วงวันที่ สามสิบวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ นอกจากนั้นนะมันก็จะทำให้ ทำให้มรสุมบ้านเรานี่กำลังแรงขึ้นนะฮะในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก คือวันนี้เป็นต้นไปนะฮะก็มีผลทำให้ลมมรสุมกำลังแรงในภาคอีสานนะครับแล้วพอตัวบัวลอยมาเสริมอีกก็จะทำให้ภาคเหนือภาคเหนือภาคเหนือตอนล่างเนี่ยครับ ภาคเหนือตอนบนเองวันนี้เองฝนที่เชียงใหม่ก็มากนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ ตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่เองก็ฝนตกฝนตกหนักนะครับ ต่อเนื่องจากวันก่อนวันนี้ก็ตกหนักอีกนะครับที่เชียงใหม่นั่นก็เป็นผลจากที่ว่าเวลาพายุเข้ามาใกล้นะพายุเข้ามาใกล้คืออยู่แถวๆเวียดนามนี่ก็จะทำให้มรสุมของเราเริ่มกำลังแรงขึ้นแล้วนะครับก็มีฝนตกเพิ่มขึ้นคราวนี้ถัดจากนี้บัวลอยก็เข้ามาอีกนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยครับฝนในภาคเหนือจะตกมากขึ้นนะครับ ภาคเหนือตกมากขึ้นก็ก็ยังไม่น่าห่วงเท่ากับบริเวณที่จะเป็น แพร่นะครับถ้าเพราะว่าแพร่นี่คือถ้าตกตกที่น่านนี่ก็ ก็มีความรุนแรงระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเรียกว่าอาจจะหนักที่ท่าวังผาอำเภอเดียวนะฮะแล้วก็มีน้ำไหลทยอยลงมาผ่านอำเภอภูเพียงเวียงสาแต่ว่าเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ได้สบายๆนะครับเพราะว่าเขื่อนเขื่อนสิริกิติ์นี่ระบายน้ำหลังจากรับน้ำจากวิภาเป็นปริมาณมากนี่ระบายระบายน้ำลงมาแล้วนะก็จะทำให้สามารถรับน้ำที่มาจากมรสุมกำลังแรงขึ้นนี้ไว้ได้นะครับแต่คนที่อยู่ตั้งแต่ศรีสัชนาลัยนะครับสุโขทัยนะฮะเมื่อกี้ผมเรียนแล้วนะครับว่าแพร่ก็ฝนจะตกเพิ่มขึ้นนะจากแพร่ก็จะไหลลงมาที่สุโขทัยแต่คิดว่าสวรรคโลกกับตัวอำเภอเมืองสุโขทัยนี้รับได้นะครับแต่ลงมาตอนล่างเนี่ยครับก็จะมีศรีสำโรงศรีสัชนาลัยนะครับ น้ำมากอยู่แล้วน่าจะล้นตลิ่งนะครับประมาณวันที่สามสิบวันที่หนึ่งนะครับ แล้วบางระกำที่ล้นตลิ่งอยู่แล้วทุกวันนะก็จะเรียกว่าล้นตลิ่งมากขึ้นด้วยนะที่บางระกำลงมาถึงสามง่ามพิจิตรนะครับ ซึ่งน้ำปริมาณนี้นะครับคือลุ่มน้ำยมนะก็มาเติมลุ่มน้ำน่านนะครับที่อุตรดิตถ์พิษณุโลกถึงแม้ฝนจะตกหนักแต่น้ำไม่ล้นตลิ่งนะครับนะนครไทยวังทองก็ฝนมากขึ้นนะครับฝนมากขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่งนี้นะครับน้ำทั้งหมดเนี่ยครับจะลงมารวมกันนะฮะลงมารวมกันอยู่ที่นครสวรรค์ครับ พอนครสวรรค์ปุ๊บก็แน่นอนลงมาชัยนาทนะฮะตอนนี้ระดับน้ำที่นครสวรรค์ลดลงนะครับก็ดีขึ้นนะทำให้ ตั้งแต่ชัยนาทลงมาก็ ความ ตึงเครียดก็ลดลงนะความตึงเครียดน้อยลงก็หมายถึงว่า ปริมาณน้ำที่ไหลไหลลงมาที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยายังสามารถตรึงไว้ที่ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะเห็นว่าคนที่อยู่สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยานี่ก็ ดีใจที่น้ำทรงตัวแล้วก็ลดลงแล้วนะครับแต่ พอวันที่สามสิบวันที่หนึ่งมีน้ำจากพื้นที่ตอนบนนะตั้งแต่ที่ผมเรียนนะสุโขทัยลงมาที่สามงาม
ค่ะ
อุตรดิตถ์พิษณุโลกก็มาที่สามงามก็จะมาเติมนะมาเติม ก็ดูจากการคาดการณ์นะเอาปริมาณน้ำมาบวกกันเนี่ยนะครับ น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับวันวันนี้เองนะยี่สิบหกก็ก็เพิ่มขึ้นบ้างเพิ่มขึ้นบ้างที่นครสวรรค์นะครับแต่ถัดจากนี้ไปเนี่ยยี่สิบเก้า สามสิบแล้วก็หนึ่งนะครับน่าจะเป็นขนาดที่เรียกว่าสูงสุดแล้วจะทำให้มีความจำเป็นต้องปล่อยน้ำทุกวันนี้ก็กรมชลอัดอั้นไว้อยู่นะฮะที่ สองพันสองร้อย ก็ คิดว่า ต้นเดือนนะครับวันที่หนึ่ง สอง สามนี่คงจะต้องเพิ่มจาก สองพันสองร้อย ขึ้นมาเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เคยรับน้ำ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย มาแล้วก็วันที่หนึ่ง สอง สามก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปถึง สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้น ต้นเดือนนะครับคนที่
ค่ะ
ตั้งแต่ สิงห์บุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาก็จะมีน้ำมากขึ้นนะครับอันนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องคันกั้นน้ำล่ะครับเพราะว่าคันกั้นน้ำมันชุ่มฉ่ำอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆแล้วนะครับนะที่ว่ามีน้ำมากนะครับแล้วน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกนะ ปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นระดับน้ำก็จะสูงขึ้นนะไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาตามลำน้ำเจ้าพระยานะครับจุดอ่อนก็ลำน้ำเจ้าพระยาก็อยู่ที่อยุธยาเองนะ ถ้าหากว่าคันกั้นน้ำไม่แตกก็ดีนะฮะน้ำจากป่าสักก็มีมากนะครับน้ำจากวิเชียรบุรีศรีเทพนะตอนนี้น้ำเยอะนะป่าสักก็มีความจำเป็นต้องระบายน้ำออกมาบ้างแล้วนะครับก็จะทำให้มาสะสมแล้วทำให้อยุธยานะคนที่อยู่ ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยุธยานะครับ คนที่อยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาเออแม่น้ำน้อยนะแม่น้ำน้อยก็ตั้งแต่คลองผงเพงแม่น้ำน้อยลงมานะเสนาบางบานนะครับนะแล้วก็เลยทำให้
ค่ะ
เอ่อเอ่อ น้ำที่มีมากนะที่ตั้งแต่เอ่อพอเสนาผักไห่มันก็ลงไปที่สามชุกศรีประจันก็ไปไปบางปะม้านะบางปะม้าก็สุพรรณบุรีครับ บางปะม้าอำเภอสองพี่น้องอะไรเงี้ยเป็นที่ลุ่มต่ำนะครับเพราะฉะนั้นบางปะม้าสองพี่น้องนี่ น้ำล้นตลิ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลยจะมากขึ้นนะวันที่ต้นเดือนนะครับหนึ่ง สอง สามตุลาคมนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำทรงตัวแล้วลดลงดีแล้วนะครับก็พักตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้นเดือนมาอีกระลอกหนึ่งนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่ พวกเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องคันกั้นน้ำกันนะถ้าหากว่ามีการกัดเซาะเริ่มมีรอย ท่าทางจะรั่วนะฮะต้องแจ้งทาง อบต.เทศบาลแล้วก็กรมชลประทานนะฮะเอาเครื่องจักรหนักมาช่วยกันเอากระสอบทรายมาเสริมมาซ่อมชั่วคราวก่อนนะครับ แล้วเครื่องสูบน้ำของเทศบาลต่างๆรวมทั้งเทศบาลปทุมนนท์กรุงเทพด้วยนะครับก็ต้องฟิตตัวแล้วครับตอนนี้ต้องเริ่มใช้สูบออกให้ให้พร้อมนะครับเพราะว่าตลอดเดือนตุลาคมนี่ วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดก็เริ่มละชิมลางก่อนเลยครับว่าระดับน้ำทะเลหนุนสูง มาบวกกันกับน้ำเหนือที่มาถึงพอดีพอดีเลยครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามน้ำเหนือมาถึงนะปทุมนนท์กรุงเทพ ปากน้ำสมุทรปราการนะแล้วก็ รวมไปถึงบางปะมาสองพี่น้องด้วยนะครับนะก็จะมาพบกับน้ำทะเลหนุนสูงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเดือนตุลาคมพอดีพอดีเลยครับเพราะฉะนั้นการที่เรียกว่าทุกคนต้องระมัดระวังเรื่องคันกั้นน้ำช่วยกัน
ค่ะ
จัดเวรยามนะเอามอเตอร์ไซค์วิ่งดูได้แล้วนะครับตอนนี้เวรใครเอาอบต.ไหนจัดเวรอย่างไรนะเทศบาลไหนจัดเวรยามอย่างไรกทมก็มีหน่วยเบสที่คอยดูอยู่นะครับแต่พวกเราชาวบ้านต้องช่วยกันดูด้วยนะครับว่ามีจุดอ่อนจุดบกพร่องอยู่ตรงไหนนะครับให้พร้อมที่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะคันกั้นน้ำเราต้องแข็งแรง ไม่เหมือนหล่มสักนะครับเพราะว่าหล่มสักก็ เวลาคันกั้นน้ำมันพังเสียหายนี่มันปริมาณน้ำมันเข้ามาอย่างรวดเร็วมากนะครับ
ค่ะ
ปีนี้เองที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านก็ประสบ ปัญหาเรื่องคันกั้นน้ำเนี่ยครับก็ทำให้น้ำท่วมเสียหายไปเยอะนะฮะหล่มสักก็เป็นที่สองที่ติดติดติดมานะครับ และจริงๆในใน บางบางพื้นที่ ของสุโขทัยก็ปีนี้ก็ก็ ก็เจอปัญหาอยู่นะศรีสำโรงคงพอจะจำได้นะ
ค่ะ
อำเภอศรีสำโรงก็น้ำท่วมเนื่องจากคันกั้นน้ำรับน้ำไว้ไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตอนล่างของเราคันกั้นน้ำชุ่มฉ่ำแล้วตอนล่างของเราผมหมายถึงสิงห์บุรีอ่างทองนะตามแม่น้ำเจ้าพระยาตามแม่น้ำน้อยนะตามคลองโผงเพงนะครับแล้วก็
ค่ะ
แม่น้ำท่าจีนนะตั้งแต่บางปลาม้าลงไปถึงสองพี่น้องนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาเองนะตั้งแต่สามโคกลงมานะครับอำเภอสามโคกก็มีความเรียกว่าต้องระมัดระวังกันนะฮะเพราะว่ามีน้ำป่าสัก กับแม่น้ำเจ้าพระยามาเติมอยู่เรื่อยๆนะครับแล้ววันที่หนึ่ง สอง สามตุลาคมเป็นต้นไป หนึ่งถึงเจ็ด น้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยครับก็มาปะทะกันฮะก็ทำให้ เอ่อเรียกว่าตั้งแต่ปทุมสามโคกลงมานะปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพเนี่ยครับก็จะเจอภาวะ สองน้ำแล้ว ร่องความกดอากาศต่ำก็โดยธรรมชาตินะก็จะเลื่อนต่ำลงมานะเลื่อนต่ำลงมาก็ทำให้ฝนตกใต้เขื่อนแน่ๆเลยคำว่าฝนตกใต้เขื่อนก็คือว่าตกเท่าไรไหลมาเท่านั้นนะครับไหลมาเท่านั้นก็คือจะมาผ่านปทุมนนท์กรุงเทพแน่นอนนะครับในปริมาณที่มากขึ้นกว่าในปัจจุบันนะครับอันนั้นก็น่าเป็นห่วงแต่ดีนะที่ภาคอีสานเองนะครับภาคอีสานตั้งแต่โคราชไปนะโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ก็จะได้รับน้ำที่ดีขึ้นนะฮะพวกเรามีน้ำน้อยๆอยู่นะครับคน
ค่ะ
คนโคราชคน บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยครับมีน้ำน้อยนะก็จะได้น้ำดีขึ้นนะครับแต่ว่าคน สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพรวมทั้งจันทบุรีและตราดนะครับ ก็ ตุลาทั้งเดือนนะต้องมา ตรวจคันกั้นน้ำกันให้เข้มงวดนะครับกับเครื่องสูบน้ำด้วยครับ
ค่ะ ดังนั้นช่วงเวลานั้นนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด นี่เป็นช่วงอันตรายเลยนะคะ ทั้งน้ำเหนือ ทั้งน้ำฝนที่มาจากร่องมรสุม แล้วก็น้ำทะเลที่จะหนุนสูงด้วยนะคะ ทีนี้พายุจะยังไม่จบใช่ไหมคะ อาจารย์คะ อีกหนึ่งลูกที่อาจารย์บอกว่าก็ก่อตัวขึ้นแล้วแล้วก็ต้องรอติดตามทิศทางต่อไปนะคะ
ยัง ครับ
ลูกใหม่นี้แนวทางเนี่ยจะเคลื่อนไปทางไหน แล้วก็สภาพความรุนแรงนี้จะเป็นประมาณการได้ระดับไหนคะอาจารย์
เรื่องความรุนแรงนี่ยังประมาณไม่ได้นะครับแต่ว่าทิศทางทิศทางนี้เนื่องจากว่าเราก็ต้องดูว่าเออก่อตัวที่ฟิลิปปินส์เช่นเดิมนะฮะมีกลุ่มกลมๆต่อตัวก่อตัวเหมือนเหมือนกับบัวลอยเลยครับเหมือนบัวลอยเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีการก่อตัวแล้วความแรงนี่ยังวัดไม่ได้ประมาณไม่ถูกนะครับแต่ว่ามันเริ่มก่อแล้วเป็นดวงตานะกลมๆหมุนได้แล้วนะฮะอยู่ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับก็จะตามบัวลอยเข้ามานะครับตอนนี้อย่างที่เรียนนะความแรงก็เวลามาถึงทะเลจีนใต้ก็ต้อง มีความหวังว่าความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะยังลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามีอยู่สองก้อนข้างบนนะหนุนหนุนลงมานะครับเท่าที่ดูตอนนี้ก็คงลงมาก็ทำให้บัวลอยแตกกระจายที่หลวงพระบางนี่แหละครับคราวนี้พอ น้องของบัวลอยตามมานะน้องของบัวลอยตามมาก็ขึ้นอยู่กับว่ามวลอากาศเย็นนี้จะกำลังแรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ทิศทางก็น่าจะเข้าภาคอีสานนะครับน่าจะเข้าภาคอีสานซึ่งถ้าหากว่ามวลอากาศเย็นลงมาแรงดีก็ดีฮะจะได้ไม่แรงมากเรียกว่า เวียดนามก็คงรับภาระเช่นเดิมนะ น่าจะเป็นพายุโซนร้อนนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามวลอากาศเย็นมาแรงจริงก็เลยทำให้น่าจะมาสลายตัวในภาคอีสาน สิ่งที่ดีมากก็คือขอให้สลายตัวในภาคอีสานนะครับในช่วงกลางเดือนตุลาคมนะฮะกลางเดือนตุลาคมก็จะทำให้อีสานเรามีน้ำมากขึ้นแต่ก็ต้องระวังนะครับตั้งแต่ยโสธรลงไปยโสธรอุบลราชธานีลงถึงแก่งสะพือนะครับน้ำยังมากอยู่นะครับแล้วมีโอกาสที่เรียกว่ากลางเดือนตุลานะถ้าหากว่าเข้ามาก็จะเข้ามาเติมน้ำอยู่บริเวณบริเวณอุบลราชธานีนะครับแต่คนโคราชจะดีนะคนโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์นะจะได้น้ำดีนะครับอันนั้นก็หวังว่ากลางเดือนตุลาคมน่าจะพอดีพอดีก็ลมหนาวก็มาปะทะกันก็แตกกระจายสลายตัวอยู่ที่ภาคอีสานนะครับไม่ต้องมาภาคกลางแล้วนะครับนะไม่ต้องมาภาคกลางเราพอแล้วนะมีมากพอแล้วนะครับก็หวังว่า
ค่ะ ค่ะ
ความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะลงมาอย่างต่อเนื่องครับซึ่งโดยธรรมชาติลงมาอยู่แล้วนะแต่ว่ามาแรงหรือมาเบาถ้ามาเบาก็ต่อสู้กันก็ทำให้ถ้าเบานะก็ทำให้ลูกใหม่นี้ก็จะทะลุมาภาคกลางได้แต่ถ้ามาแรงนะความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นประเทศจีนมาแรงก็จะช่วยทำให้
อืม ค่ะ
แตกกระจายสลายตัวอยู่ในภาคอีสานเราเท่านั้นครับก็เป็นสิ่งที่ดีฮะยกเว้นอุบลราชธานียังไงก็รับภาระแน่ครับ